สวัสดีค่ะ เราอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะคะ กับบริษัท Joyachi.Hydraulic จำกัดนะคะ วันนี้นะคะจะมาสาธิตวิธีการใช้งานของเครื่องล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ด้วยกล้อง Micro Cam นะคะ รุ่น AX สามแปดศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะคุณสมบัติของเครื่องล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้ด้วยกล้อง Micro Cam นี้นะคะ ไว้สำหรับทำความสะอาดนะคะฆ่าเชื้อและอบโอโซนในตัวเดียวกันนะคะ เป็นระบบแบบ three in one เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถือได้ว่านะคะซื้อจบครบในเครื่องเดียวเลยค่ะ คุ้มค่า คุ้มราคา คุ้มเวลาด้วยนะคะ สเปคของเครื่องตัวนี้นะคะ ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรค่ะ ความยาวนะคะจะอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเซนติเมตรนะคะ ความสูงรวมล้อด้วยนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะคะ ไฟใช้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แรงดันในการใช้งานนะคะ หกสิบ ปอนด์ค่ะ ต่อไปนะคะจะให้พี่ช่างคนเก่งของเรานะคะ มาสาธิตวิธีการใช้งานให้คุณลูกค้าได้ฟังกันนะคะ คุณลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วนะคะ หนูฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของเราด้วยนะคะ เชิญค่ะพี่ช่าง
สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวอธิบายหลักๆนะครับ ว่าตัวเครื่องมีอุปกรณ์อะไรมามั่งนะครับ ก็ตัวเครื่องนะครับก็จะให้มาสองจอนะครับ
ค่ะ
อ่าก็จะมีจอมอนิเตอร์ที่ติดกับตัวเครื่องนะครับหนึ่งจอนะครับ แล้วก็จะติดกับด้ามปลายปืนนะครับหนึ่งจอนะครับ ตัวนี้นะฮะ
ค่ะ
ต่อมาก็จะเป็นตัวฉีดนะครับ เป็นปืนฉีดนะครับ ก็จะตัวนี้ก็จะตรงปลายก็จะฉีดน้ำได้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีตัวกล้องครับ มีเลนส์กล้องไว้ส่องภายในอ่าในช่องที่แคบนะครับ ก็คือในช่องแผงแอร์นะครับ แผงเย็นนะครับ
ค่ะนี่จะเป็นเลนส์กล้องนะคะ
ใช่ครับผม ก็ต่อมานะครับ ตัวเครื่องเขาจะให้แท้งบรรจุน้ำยามาสามช่องนะครับเขาก็จะมีบอกมาให้ก็เป็น ตัวทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้จะเป็นฆ่าเชื้อหรือน้ำเปล่าไว้ล้างพวก น้ำยาทำความสะอาดอีกทีนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำยาที่ไว้สำหรับอบโอโซนนะครับ ตัวนี้ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเครื่องเองเขาจะมีล้อให้นะครับ ตัวนี้ก็เคลื่อนที่สามารถเคลื่อนที่ไปทำงานจุดต่างๆได้นะครับ ก็สะดวกต่อการใช้งาน
อืม
ครับผม ก็ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาอธิบายการทำงานคร่าวๆนะครับ โอเคครับ
ได้ค่ะ
ก็ตัวเครื่องเองเขาจะทำงานออยู่สองระบบนะครับ ก็คือใช้ทั้งไฟและก็ลมนะครับ
อ๋อ
ไฟเพื่อทำการเปิดระบบ ของจอภาพทั้งหมดนะครับส่วนลมนี่จะใช้เป็นระบบที่ว่าเอาจ่ายน้ำมาหาตรงปลายปืนนะครับ
ค่ะ
ตัวนี้
นี่นะคะ ตัวจ่ายน้ำจะเป็นรูตรงนี้นะคะ คุณลูกค้า
ใช่ครับเดี๋ยวจะฉีดให้ดูนะครับ ก็คืออันดับแรกนะครับ เสียบปลั๊กก่อนครับนี่ฮะเตรียมไว้แล้ว
อืม
นะครับ ที่สองก็เสียบสายลมครับ
ใส่ลมจะอยู่ด้านข้างนี้นะคะ
แบบนี้ครับ ใช่ครับ เสียบ copper เข้าไปครับ แล้วก็ทำการเปิดวาล์วลมครับ แบบนี้ฮะ
ค่ะ
ครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยว เราจะทำการเปิดหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราอธิบายว่าสวิตช์สองตัวนะครับเขาจะมีคุมมีสองสองส่วนนะครับ คือ display ตัวเนี้ยเขาจะทำการคุม ของจอภาพนะครับ สังเกตว่าเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย ภาพจะไม่ขึ้นใช่ไหมครับคำสั่งของภาพจะอยู่ที่ปืนครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ฮะ สัญลักษณ์ตัวนี้ฮะ กดปุ๊บสัญญาณภาพจะไปครับ
อ๋อ คือเราต้องเปิดตัวนี้ด้วยแล้วก็ต้องเปิดที่กล้องด้วยนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ อันนี้ก็เปิดเอ่อเป็นไฟเลี้ยงเฉยๆครับแต่สัญญาณภาพจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
ค่ะ
ครับ สวิตช์ตัวนี้นะครับอย่าเพิ่งใช้งานนะครับสวิตช์ตัวนี้จะใช้งานต่อเมื่อเราจะอบโอโซนนะครับ มันจะไปเปิดหม้อต้มด้านในให้เกิดควันนะครับ ก็ไม่ต้องเปิดนะครับ เดี๋ยวค่อยใช้งานทีหลังนะครับ
ค่ะ
อ่ะต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะทำการ อ่า test ทั้งสามหลอดเนี่ยนะครับ ทั้งสามแท้งนะครับ ว่าเขาใช้งานยังไงมั่งนะครับ ก็เดี๋ยวต้องอธิบายกันว่า ตัวเครื่องตัวนี้เดี๋ยวเราจะ test เพื่อทำการส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวเราจะ test เป็นน้ำเปล่านะครับ แล้วก็จะทำการฉีดเข้าไปในแผง
ค่ะ
นะครับผม
แต่ว่าจริงๆแล้วตัวนี้จะใส่เป็นน้ำเปล่าหรือว่าน้ำยาฆ่าเชื้อก็ได้ใช่ไหมคะ
จะเป็นน้ำยาครับใช่ครับ ทางเราจะจะจะมีน้ำยาอยู่นะครับ จะมีทั้งน้ำยาทำความสะอาดและฆ่าเอ่อเป็นฆ่าเชื้อนะครับ แล้วก็เป็นโอโซนให้นะครับ
ค่ะ
ครับผม อันดับแรกเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำเข้าไปกันครับ
อันนี้พี่ช่างกำลังเติมน้ำเข้าไปนะคะ
ใช่ครับ นี่ฮะ
น้ำสามารถเติมเข้าไปเปิดฝาเติมได้เลยนะคะ
ใช่ครับ นี่ฮะแบบนี้ฮะก็เติมไปประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ครับ ไม่ต้องเติมเยอะ
แล้วเราจะรู้ได้ไงอะคะว่ามันเต็มตรงไหน
อ๋อเอ่อตัวเครื่องเองเนี่ยเราสังเกตมองด้านในได้เลยครับรูค่อนข้างใหญ่ครับผมเราจะมองได้เลยครับ แต่ว่าค่อนข้างแสงค่อนข้างน้อยนิดนึงนะครับ
อ๋อ ก็เลยทำให้มองไม่ค่อยเห็นนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ปิดรูครับ อันนี้
ส่วนตรงกลางก็จะเป็น
น้ำยาฆ่าเชื้อครับผมครับ
น้ำยาฆ่าเชื้อ
โดยส่วนมากก็จะเป็นพวกน้ำเปล่าอะไรเงี้ยครับ เอาไว้ล้างน้ำยาของตัวแรกอีกทีหนึ่ง
อืม ค่ะ อันนี้ก็รอให้พี่ช่างเขาเติมน้ำให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ
อ่ะโอเคครับ
ค่ะ
ตัวที่สามอย่าเพิ่งเติมนะครับ ตัวที่สามจะเป็นน้ำยาเฉพาะน้ำยาโอโซนอย่างเดียวนะครับ อ่ะแบบนี้นะฮะ ต่อมานะครับ ตอนนี้เราสังเกตว่าเราเปิดภาพหน้าจอขึ้นแล้วใช่ไหมครับ เราจะใช้งานนะครับ ของตัวแรกก็เป็นทำความสะอาดใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มาเปิดวาล์วของเขานะครับ ซึ่งวาล์วทั้งสามตัวเนี่ยเขาจะควบคุม แทงใครแทงมันนะครับ
อ๋อ
เราจะใช้งานแทงนี้เราก็เปิดวาล์วของตัวของเขาครับ ที่เขาเป็นสัญลักษณ์บอกอยู่นะครับ
ค่ะ มันจะมีชื่อเป็นเฉพาะเฉพาะให้เลยนะคะ
ใช่ครับ ตัวที่สองก็จะเป็นตัวนี้ฮะ แบบนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะทำการสอดกล้องเข้าไปนะครับ
คือปรับแสงอยู่นะคะ
ใช่ครับ แบบนี้ครับได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสอดกล้องเข้าไปนะครับ แบบนี้ฮะเห็นไหมฮะจะเจอแผงอยู่ข้างในครับ
ค่ะ
อ่าแบบนี้เลยครับ เนี่ยฮะเขาจะฉีดน้ำเข้าไปครับสังเกตว่าแผงก็จะเริ่มมีน้ำติดอยู่
อืม
อ่าแบบนี้ฮะแล้วก็ไปดูที่หน้าจอครับหน้าจอเขาจะมีขึ้นอยู่
อันนี้หน้าจอจะแสดงผลทั้งสองหน้าจอนะคะ จะอยู่ที่ปืนด้วยแล้วก็เป็นตัวเครื่องด้วยนะคะ
นะ ตัวแผงเองเขาก็ จะมีความชื้นนะครับก็คือเปียกไว้เลยนะครับ เราก็สามารถส่องได้ครับว่าแผงสกปรกหรือเปล่าแต่ว่าคันเนี้ยเรา test บ่อยนะครับอันนี้ต้องแจ้งไปก่อน <laughs> นี่ฮะมันจะค่อนข้างสะอาดนิดนึงครับเรา test บ่อยครับ แบบนี้ฮะ โอเคเดี๋ยวมาที่ตัวนี้เครื่อง
ได้ค่ะ
เนี่ยต่อมานะครับก็เราทำการอ่าสมมุติแล้วกันนะครับ ว่าเราทำการฉีดน้ำยาไปแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่าด้านในเขาจะเกิดฟองนะครับฟองก็คือว่าพวกน้ำยาเคมีก็จะทำการกัดพวกสิ่งสกปรกที่มันเป็นฝุ่นนะครับ
อืม ค่ะ
ที่มันเกาะกันเป็นผืนก็จะกัดไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ปิดวาล์วเลยครับเราไม่ใช้งานแล้วนะครับ นี่ฮะ ต่อมานะครับเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อหรือว่าโดยส่วนมากเขาจะเอาน้ำเปล่าใส่นะครับเพื่อทำการล้างด้านในนะครับแล้วก็เติมน้ำไปแล้วใช่ไหมครับ ผมก็จะเปิดออนแบบนี้ฮะ
ค่ะ
แล้วทำการล้างอีกที
เดี๋ยวเราจะดูผ่านหน้าจอตัวเครื่องนี้นะคะ นี่ค่ะ พี่ช่างกำลังทำงานนะคะกำลังฉีด ฆ่าเชื้อเข้าไปนะคะ อันนี้การใช้งานจะสะดวกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราไม่ต้องถอดตู้แอร์นะคะทำให้เราอะมีเวลาล้างเครื่องได้เยอะเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลากับการถอด ตู้แอร์ด้วยนะคะ
ใช่ครับและอีกอย่างคือสายของเรานี่สามารถให้ตัวได้อิสระนะครับมันจะเป็นข้ออ่อนหมดเลยนะครับเนี่ยฮะสามารถบิดซ้ายบิดขวาหามุมกล้องได้หมดเลยนะครับ แบบนี้ฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยสามารถหามุมได้หมดเลยครับ
สะดวกมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับนี่ฮะง่ายมากครับเนี่ยฮะ เนี่ยมองซ้ายมองขวาได้หมดเลยนะครับ นี่ครับเนี่ยจะได้หมดเลย โอเค
ค่ะ จบแล้วจบยังคะ อันนี้ถ้าเกิดลูกค้าสนใจเครื่องถอดล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นะคะ ด้วยกล้อง Micro Cam นี้นะคะ สามารถติดต่อได้ทางเพจ Joyachi dot com นะคะ หรือเพจ Facebook Joyachi นะคะ หรือลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถพิมพ์สนใจใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ จะมี แอดมินนะคะ คอยตอบแชทให้ข้อมูลลูกค้าเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทางทีมงาน Joyachi ค่ะ ขอขอบคุณลูกค้า
เดี๋ยวเราจะ test อบโอโซนก่อน
โอเคค่ะ อ๋อ ต่อไปขอพี่ช่างจะ test อบโอโซนก่อนนะคะ
โอเคครับผม อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวเราทำการอบโอโซนดูนะครับ จะให้เห็นว่ามันจะมีปะมันจะมีควันออกปลายท่อนะครับ โอเค เดี๋ยวนะเราขอโทษนะฮะ
ขออภัยด้วยนะคะ
ก็ตัวน้ำยาเองนะครับเขาจะมีแท้งอยู่ด้านในนะครับแล้วก็เขาจะมีลูกลอยวัดนะครับการเติมนะครับก็เราจะมีน้ำยานะครับขายนะครับซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าราคาเท่าไหร่ต้องเช็คอีกทีนะ
ค่ะ
ก็อันดับแรกเราจะเติมน้ำยาเข้าไปนะครับอาจจะมีส่วนผสมของน้ำเพราะครั้งแรกใช่ไหมครับก็สองขวดครับน้ำยาอบโอโซนขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตรนะครับก็ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ อันนี้ผมจะเทน้ำอย่างเดียวนะครับเป็นหนึ่งลิตร ย้ำนะครับว่าอย่างน้อยหนึ่งลิตรนะครับ อ่ะแบบนี้ฮะ
อันนี้เป็นอบโอโซนนะคะ
ใช่ครับ ปิดครับผม
ค่ะ
โอเคผมมาอยู่ที่ท่อครับ ตอนนี้เรา
อ๋ออันนี้จะเป็นท่อของโอโซนโดยเฉพาะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้เลยครับเขาจะพ่นควันออกมานะครับการทำงานของเขานะครับสังเกตได้ว่าเขาจะมีเกจบอกอยู่ใช่ไหมครับ
นี่หน้าตาของเกตนะคะ
ใช่ครับก็คือว่าตัวเครื่องเองเนี่ยทางโรงทางทางโรงงานเองเนี่ยผู้ผลิตเนี่ยก็คือเขาจะตั้งมาไม่เกินสองบาร์นะครับก็ไม่ต้องไปปรับตั้งอะไรถ้าเกิดว่าเราปรับมากเกินไปเนี่ยอาจจะมันอาจจะมีน้ำออกมาด้วย นะครับก็อยู่ประมาณที่สองบาร์นะไม่เกินนะครับ
อืม
อ่ะโอเคครับผม
มาค่ะ
ต่อมาครับเราก็ทำการเปิดสวิตช์ครับตัวนี้นะฮะที่ผมแจ้งไว้ แบบนี้ครับ แล้วก็ทำการ on เลยครับเนี่ยสังเกตดูครับ
โอ้ <laughs>
ไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอ เวลาครับ delay เลยนะครับเปิดปุ๊บควันออกเลยครับแต่ว่าถ้ากรณีแบบนี้คือเราจะเป็นเฉพาะน้ำเปล่านะครับเพราะเราทำการ test เครื่องอย่างเดียว
ค่ะ
เดี๋ยวน้ำยาจริงเราจะไป test จากลูกค้านะครับตัวนี้ ครับ
อืม
ตัวนี้น้ำเปล่าควันก็ออกแล้วนะครับแต่ว่า การใช้งานของเขาจริงๆตัวเนี้ยเขาก็จะไปแนบกับขอบประตูครับหรือไม่ก็กระจกครับ
ค่ะ
นี่ฮะแบบนี้ฮะ เขาก็จะคลุมกระจกไว้ โทษทีนะผมลืมเปิดตรงนี้
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ อันนี้จะเป็นท่ออบโอโซนเลยเฉพาะนะคะ ควันก็จะเป็นควันโอโซนอย่างนี้เลยนะคะ
บางทีลูกค้าสนใจนะครับเลยไม่รู้ว่าเขาจะอบโอโซนกันยังไงนะครับเขาจะทำแบบนี้ครับ
อ่า นี่เป็นวิธีการอบโอโซนนะคะ
ตัว ใช่ครับตัวท่อเองต้องอยู่สูงกว่าอยู่สูงกว่าตัวเครื่องนะครับเพื่อกันน้ำมันย้อนออกมานะครับ
อืม
นี่ฮะ อ่าแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่รถเข้าไป
อืม
แบบนี้นะครับเขาก็จะพ่นควันให้เต็มรถนะครับโดยที่หาอะไรมาปิดอาจจะเป็นถุงพลาสติกนะครับ
อ่า
ปิดไว้นะครับจนพ่นควันตัวนี้ให้มันเต็มรถเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า พอพ่นควันเต็มรถเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ทำการปิดครับ
ก็กดหมุนเหมือนเดิม
ใช่ครับ กดปิดสวิตช์ครับ
กดปิดก่อนค่ะแล้วก็หมุน
อ่าใช่ครับแล้วก็กด off เพื่อไม่ให้จ่ายนะครับ
ค่ะ
จากนั้นก็นำท่อออกนะครับ แล้วก็สตาร์ทรถเปิดแอร์ครับผม เพื่อให้ระบบโอโซนที่เป็นควันเนี่ยครับ
ค่ะ
ไปหมุนเวียนในระบบเอ่อของชุดชุดเอ่อให้ความเย็นครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นเครื่องล้างแอร์แบบไม่ถอดตู้นะคะ ด้วยกล้อง Micro Cam ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ พิมพ์สนใจใต้ไลน์นี้ได้เลยนะคะ จะมีแอดมินคอยทักแชทให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับคุณลูกค้านะคะสำหรับวันนี้ทางทีมงาน Joyachi นะคะ ขอขอบคุณคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทางทีมงานของเรานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ